สวัสดีครับอามิตรพุทธ <laughs> พบกับทีมงานอย่าเสียใจอีกแล้วนะครับผม วันนี้พาพี่พาน้องมาตกปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วก็ตกปลาเหมือนกันนะครับผมแต่วันนี้มาบ่อพี่นะครับผมที่รู้จักกันนะครับผมก็ขออนุญาตเขามาตกบ่อ ก็มากันครบทีมงานครับวันนี้มาครบกันนะครับผม เดี๋ยวไปแนะนำนะครับผม ทีมงานแต่ละคนนะครับ นี่นะครับนี่เป็นสระ กว้างน่าดูนะครับผม กว้างมาก
ไม่ดึงแค่นี้
ช่างเดียวครับผม
ครับสวัสดีครับผม
รูปหล่อรูปหล่อ
<laughs> หายหน้าหายตา
หาย <laughs> หน้าหายตาไป
ช่วงนี้ก็ งานเอก็เริ่มซาลงแล้วครับเผื่อได้มากับพี่เขาบ้างยังไงก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตาม เพจของเราหน่อย
ครับผมทีมงานอย่าเสียใจ
ครับครับ ทีมงานอย่าเสียใจครับผม
นะครับผมเดี๋ยวไปทักทายพี่เล็กนะครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่สวยเลย
วันนี้จะได้กี่แต้ม
<laughs> นะครับผม อันนี้ก็ น้องโบ๊ทนะครับผมกับ น้องเดียวโอ้ย <laughs> ก็จะมีกระชังเล็กๆนะครับผมแกก็จะเลี้ยงไว้นะครับผมปลาเล็กรุ่นเล็กนะครับผม ใหญ่ๆก็จะอยู่ในบ่อนะครับ เดี๋ยวเราไปหาช่างศักดิ์นะครับผม อุ้ยเกือบ ตายแล้วลื่น
ยังไม่ต้องเล่นพี่ยังไม่ต้องเล่นน้ำ
ยังอุ้ยเสียวเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวลำบากหน่อยนะครับผมมาหาช่างศักดิ์ ช่างศักดิ์คร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
ได้พี่น้อง
มีกล้วยด้วยนะนั่นน่ะถ้าหิวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่แหละ
เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน
มีแต่ไส้ขนาดนั้นแหละ
แต่กระทั่งอย่างนั้น
ไหน ก็มันเล็กไปหรือเปล่า ก็พี่เล็กได้แล้วตัวหนึ่งครับแต่ตัวมันจะเล็กๆครับผม เป็นปลานิลนะครับผม ตัวเล็กนิดเดียว ก็ ไม่รู้ว่า พี่เล็กจะเอาไหม <laughs> เล็กไปไหมพี่เล็ก
มันก็เล็กอยู่นะ
โอเคถ้าไม่เอาก็ลงกระชังให้เขาหน่อย เอาไปโยนลงกระชัง นี่นะครับบรรยากาศ รอบๆบ่อนะครับผมบ่อก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับผม เกือบไร่หนึ่งนะครับผม
ไปโยนใส่กระชัง
น่าจะประมาณนั่นแหละ
กระชังใหญ่
อันนี้ก็ทำเป็นที่นั่งนะครับผมระหว่างรอ <laughs> โอเคนะครับผม เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหญ่ยังไงเดี๋ยว เรามา เอา ได้แล้วได้แล้วน้องโบ๊ทได้นะครับผมโอ้โหได้ตะเพียนนะครับผม
เป็นไงเลยครับ
ตะเพียน นี่โอ้โห ไซส์ก็ใหญ่น่าดูนะครับผม
เท่าฝ่ามือครับผม
ครับผมโอเคหนึ่งแต้มมาแล้วนะครับผมอันนี้เอานะครับผมเมื่อกี้พี่เล็กตัวเล็กเกินไปนะครับผมไม่เอา โอเค เอาอะไรใส่เนาะ
นู่นทางเดียวไป
เดี๋ยวไปเอา
เห็นไหมไอ้แงงเขียวอ่ะ น่าอยู่หลังรถนั่นแหละ
เดี๋ยวไปข้างบนก่อน
ไอ้ตะข่ายอ่ะ
ดีๆนะดีๆนะ <laughs> ดีๆนะระวังลื่นระวังลื่น ได้แล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับผม ทางนู้นก็นั่งยิ้มอย่างเดียวนะครับผม <laughs> นั่งยิ้มอย่างเดียว พี่เล็กได้แล้วนะครับผม น่าจะเป็นปลานิลตัวน้อยอีกแล้วนะครับผม ไซส์เดียวกันนะครับผมกับตัวแรกนะครับผมนี่
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่นะครับผม น่าจะลงกระชังอีกแหละ <laughs> พี่เจ้าของบ่อเขาบอกว่า
เอาไปใส่น้ำก่อน
ปลาตัวเท่าขานะครับผม
มีทุ่นเกียน
ไม่รู้ว่าขาอะไรนะครับผม
นั่นแหละดูก่อนมีกี่อันนะสักก็จะใส่เหมือนกัน
ตัดครึ่งว่ะคนละครึ่งกัน
จานสักก็จะเปลี่ยนเป็นใส่เป็นทุ่นแล้วนะครับผม
มันลื่น มันจะไปหาเชือก เชือกต่อไอ้ทุงก่อน
ช่างเดี๋ยวไปหาเชือกนะครับผมไปนู้นแล้วนะครับ รอบๆก็จะมีผักชะอมนะครับผมนี่เขาปลูกผักชะอมแต่คนละฝั่งกันนะครับผม คนละฝั่งคนละเจ้ากันนะครับผม ช่างศักดิ์ก็จะเปลี่ยนใส่ทุ่นนะครับผม ระวังเด้อระวังเด้อนั่งมินมินนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้อาบน้ำ
ร้อนครับอากาศร้อน
<laughs> พี่น้องครับ <laughs> โอ้โห โอ้ ดูฝ่ามือ ใส่นี่ก็ติดครับผม ปล่อยครับปล่อย
ใส่โหดครับใส่โหด
หมาจริงๆนะครับผมน้องบด ได้2-3ตัวนะครับผม มีแต่ตัวเล็กๆนะครับผม กระเป๋าโดเรมอน <laughs> มีทุกอย่างนะครับผมอันนี้ก็อุปกรณ์
อุปกรณ์หากิน
เบ็ดนะครับผม นี่นะครับผม มีทุ่นนะครับผมทุ่นแบบนี้น่าจะ
ชิงหลิวครับ พูดอย่างนั้น
โอเคเนาะ
ตกชิงหลิว
<laughs> มีเหยื่อปลอมด้วย อันนี้หรือเปล่าเนี่ยที่เขาเรียกปลากระโห้เนี่ย
เปอร์
<laughs>
ตรงนี้ปลาน้อยมันอยู่กัน เอาเลย
ไม่ดีครับ
ช่างศักดิ์มาแล้วครับช่างศักดิ์
ใจเย็นครับ
ช่างศักดิ์มาแล้วครับผม
ใหญ่
<laughs> ช่างศักดิ์มาแล้ว
ใหญ่โคตร
มันมีแต่ทุ่นแบบไม่ต้องใส่
ช่างศักดิ์มาแล้วช่างศักดิ์มาแล้วหนึ่งแต้มโอ้โห
เนี่ยใส่ตะกั่ว
ปลานิลนะครับ
เอาไหมเนี่ย
ก็
ใหญ่ไหม
เอาไว้ก่อนไหม นี่นะครับไซส์นี้ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ใหญ่กว่าไอ้3ตัวที่แล้วนะครับผม
เอาไหมเนี่ย
เอาไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ก่อนนะไซส์นี้เนาะ
ครับผมมาน้ำ
เอา
กันเดียวเต้ครับ
น้ำมันลึกปลามัน
ไปสิ เดินไปเลยครับ <laughs> เดินไปเลย เดินเดินก็ระวังนะครับผมปากบ่อมัน <laughs> ปากบ่อมันค่อนข้างจะชันนะครับ
ได้มีครีมไหมครับ
ช่างศักดิ์ก็ม้วนขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โห size big ครับผม size big ครับ <laughs> โอ้มันกินได้ไงครับเนี่ย
ใหญ่มาก
<laughs> ตายแล้ว
เอาพี่
ดูนะครับผม
ตัวใหญ่ไหม
<laughs> โยนลงบ่อเลย กระชังกระชัง อันนี้ก็ช่างเดี่ยวจะลองดูนะครับผม
โชว์ฝีมือใช่ไหม
จะโชว์ฝีมือสักหน่อย
ทำไม่เป็นครับ
ก็จะใส่เป็นทุ่น เขาเรียกอันนี้เขาเรียกทุ่นอะไรพี่เล็ก
ทุ่นชิงหลิวครับ
หลิวครับ
ทุ่นชิงหลิวนะครับผม
ครับผม นี่ครับพี่ ตัดออกสองอันเลยครับ
<laughs>
ตัดหัวตัดหางมีคัตเตอร์ให้ลุง
ไอ้อ้วนเมื่อวานเอาไก่ตะเล็บออกยังวะ
พี่เล็กก็ มัดให้นะครับผมใส่ให้
เอาให้เซียนครับเซียนดูแลให้
โน่
อันนี้เราก็ดูนะครับ อิริยาบถแต่ละคนนะครับผม พี่เล็กก็นั่ง จกมกอยู่คนเดียวนะครับผม
โอ้สมพอแต่มันนิ่งเลย มันต่อทีเดียวหายเลย
ส่วน ช่างศักดิ์ก็ทางนี้นะครับผม ถัดมาก็น้องโบ๊ทนะครับผม อันนี้ก็ สองคนสองหนุ่มสองมุมนะครับผม
ยังครับเราปลากระโห้ครับกระโห้ตัวใหญ่
เราปลากระโห
ตัวเล็กไม่เอาครับ
เจ้าของบ่อเขาบอกว่าปลากระโห้เนี่ยตัวแบบ 3-4 โลนะครับผม
ไซส์ big
size big เลยครับผม <laughs> แต่ตอนนี้ที่ดึงขึ้นมาก็มีแต่ 2 นิ้ว
big size ครับ big size
<laughs> 2 นิ้ว 3 นิ้วนะครับผม เล็กๆนะครับ
มาแล้วครับ
เอาเสียงอะไร
ป้าเมื่อกี้
เสียงไข่นะครับ ช่างเดียวได้แล้วครับหนึ่งแต้มแต้มแรกแต้มแรก อันนี้พอได้ครับพอได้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 
ได้ครับเก็บแต้มก่อนครับเก็บแต้มก่อน
ครับผมเก็บแต้มก่อนครับผม
เก็บแต้ม
<laughs> โอเค
แต้มสี่ครับ ไปได้มาครับไปได้แล้ว
<laughs>
ถ้าเราได้เยอะกว่านี้เราก็ไปเข้ากระชัง อันนี้เขาเก็บก่อน แล้วมีแต่ใส่
ช่างเดียวได้แล้วนะครับผม
นี่ครับ เอาลงไม่ได้เราวิ่งชนกันครับ
<laughs> พอได้พอได้ครับผม พอได้พอได้พอได้
โอ้ยใหญ่ครับปลากระโห้
โอ้โห มาแล้วครับผม
ปลากระโห้
<laughs> น้องดิว ได้ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่โอ้อันนี้ไซส์ใหญ่เลยครับผมโอ้โหอันนี้โอเคเลยนะครับผม
ไซส์ใหญ่ครับโอเคครับปลานิล เน้นครับเน้น
โอ้โห บักเอฟนะครับผมอันนี้ น้องดิวได้นะครับผมคนแรกนะครับผมที่ได้ใหญ่กว่าคนอื่น
บีดอันที่
เก็บแต้มเก็บแต้มครับ
เก็บแต้มนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าพี่เขาจะมาแล้วนะครับผม
ไปสัมภาษณ์แกสักหน่อยครับ
ไปสัมภาษณ์แกสักหน่อยดิ <laughs> นั่นมาแล้วนะครับผมขับรถกระบะสีขาว เดี๋ยวไปทักทายกันหน่อยครับผม มาแล้วนะครับผม พี่สาวนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
<laughs> นี่นะครับผมเจ้าของบ่อนะครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะขออนุญาตปิดแมสปิดแมสปิดแมส
<laughs> ครับผม ครับผมถูกต้องครับผมต้องอยู่ห่างๆกันนะครับผม
วันนี้จะมาทำอะไรด้วยนะ
มาตกปลานี่แหละครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำกินกันแถวๆ
โอ้โอเคโอเคสุดยอดสุดยอดเต็มที่เลยเต็มที่เลยค่ะ
ข้างๆบ่อนี่แหละครับผม ครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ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 
อันนั้นก็พี่นะครับผมพี่ชาย
ค่ะ
<laughs> นิ่งนิ่งนะครับผมนิ่งทักทายหน่อยครับทักทายหน่อย <laughs> แกมัวแต่
เข้าบัญชีเงินฝากที่ได้ลงทะเบียนไว้ก่อนวัน
<laughs> ไม่ยอมทักทายนะครับก้มหน้าก้มตา ลุ้นนะครับผมลุ้น
ลุ้นหวยวะ ลุ้นว่าวันนี้จะโชคดีไหม
<laughs> ครับผม
โชคดีได้รางวัลที่หนึ่งนี่
อืม
ซื้อ11ออก18
โอ้โห ซื้อ11ออก18นะครับผม เฉียดไปตัวเดียวนะครับผม <laughs>
เฉียดไปตัวเดียว
อันนี้ก็มีคนเขามาซื้อ เขาเรียกหญ้าอะไรนะไอ้ต้นอะไรนะ เนเปียนะครับผม
ซื้อหญ้าไปปลูก
อืมครับผม
มาสัมภาษณ์คน
นี่นะครับผม เป็นสวน เลยนะครับผม
เป็นสวนหญ้าเนเปียปลูกพริกแซมด้วย
มีรายได้จากการขายหญ้าแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับผมมีทั้งต้นพริกมีทั้งต้นเนเปียนี่แหละมีต้นกล้วยแซมด้วยใช่ไหมครับนี่
เขา ใช่ใช่เราปลูกให้มันอาศัยกัน
อืม
อาศัย
เป็น
ตอนแรกๆนะหญ้ามันตัวนิดเดียวนะกล้วยมันมองเห็นแต่กล้วยแล้วตอนนี้มองเห็นแต่หญ้าแล้วหญ้ามันโตเร็วมากเลยนะ
ค่ะ
อืม
หญ้าพันธุ์นี้น่ะ
โอ้ อันนี้ ถ่ายทำ
เดี๋ยว
จ้ะ YouTube
พา
อันนี้น้องสาวก็มาจากราชภัฏ
อ๋อครับผม <laughs> สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
อยากมาดูด้วยอยากมาดูด้วยอยากมาดูด้วย
ค่ะค่ะ
<laughs> ก็ถ้าจะดูคลิปก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับผม
โอเค
พิมพ์เข้าไปใน YouTube อะครับผมทีมงานอย่าเสียใจนะครับผม
อ๋อทีมงานอย่าเสียใจ
ครับผมก็
อันนี้ก็ลูกชายเรียนอยู่ราชภัฏนี่
ทีมงานอย่าเสียใจ
ครับผม
ลูกชายพี่เขา
อันนี้
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
อะไรนะพิงเซฟชาแนลเขาก็มี YouTube ช่อง
ครับ
YouTube
อ๋อครับผมครับผม
ใน YouTube เหมือนกัน
นี่ก็ชอบตกปลาเหมือนกัน นะ
King Save Channel ครับ
น้องก็
ดูได้
ครับผม
ชื่ออะไรนะ channel
King Save Channel ครับ ผม
V Save เหรอ
พิง
King Save Channel
อ๋อพิง
เซฟ
อ๋อสีชมพู <laughs> ผู้ชายสีชมพูนะครับผม
ที่แปลว่า สีชมพูเหรอพิงเซฟ Channel
โอ้ King Save Channel
<laughs> โอเค
พิงเซฟอ๋อโอเคโอเค
พิง ฝากด้วยนะครับช่องน้องเขานะครับผม
King Save Channel ครับผม
โอเคครับผมถ้าใครอยากเข้าไปก็พิมพ์เข้าไปนะครับผมในช่องนะครับผม
ใน YouTube พิมพ์ไปได้เลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปทางนู้นก่อนนะครับ
ครับผมมาเลยครับ
ครับ
ครับผม
ช่างศักดิ์มาอีกแล้ว แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับผม อันนี้น่าจะลง
ไซส์เดียวกันเลย
ไซส์เดียวกันใช่ไหม
เอาไหม
พอได้ไหม
เล็ก
เอาไหม
เล็กนั้น
ปลาเดียว
ฮะ
เอา
เก็บไปเลยก็ได้มั้ง
ปล่อยไปเดี๋ยว
ปล่อยกันแหละ
ฝั่งนู้นได้เลยครับเนี่ย
มันยังเล็กอยู่นะครับผม
ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับผม ปลาที่ได้นะครับผมนี่ ดิ้นกระเดียวกระเดียวกระเดียว ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมประมาณ10 กว่าตัวนะครับผม นี่นะครับ ปลาที่เรา จะได้ก็เจ้าพ่อเขายืนคุ้มกันอยู่นะครับผม <laughs> นี่นะครับ ปลาที่ได้นะครับผม ก็มีไซส์ใหญ่ ๆ อยู่ประมาณ2-3 ตัวนะครับผม นี่ก็ถือว่าใหญ่นะครับผมอุ๊ย <laughs> มันยังไม่ตายนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำกินกันนะครับผม ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มก่อไฟแล้วนะครับผม แต่ฝนก็เริ่มโปรยๆมาแล้วนะครับผม เริ่มโปรยๆมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปเอาปลาก่อน
อย่าเลย
นี่ก็ช่วยกันนะครับผมทีมงาน ก่อไฟนะครับผม ให้มันได้ถ่านนะครับเดี๋ยวมีถ่านแล้วเดี๋ยวเราจะย่างเกลือนะครับผมย่างเกลือกินกัน
กินเกลือนะ
นั่นแหละ
บาท
<laughs> เราจะกินเกลือกันนะครับผม <laughs>
เอาเกลือไว้ครับ
เงินไว้ซื้อเหล้าครับผมข้าวกินกับเกลือครับผม <laughs> นี่ก็คนรูปหล่อนะครับผม กำลังทำปลาอยู่
ทำปลาคืออะไร
เขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ ไส้ปลา
ขี้ปลา
ไส้คนอีสานนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
ขี้
ใส่ขี้ปลา <laughs> ใส่ขี้ปลานะครับผม
พอยัง ดูไปเอาไอ้ใส่แกลนใส่ปลา
ตอนนี้ก็ต่างคนต่างช่วยกันขมักเขม้นนะครับผม
น้ำปืน
ไหนไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ใส่ปลา
ทางนู้นก็ขมักเขม้นเหมือนกันนะครับผม
ตะไคร้ ตะไคร้เอาไปแล้วฮะไปเก็บแล้วนะ
<laughs> ทางนู้นก็ขมักเขม้นเหมือนกันนะครับผม
ล้างปลาก่อน นี่จานเขียว ลุงเอาจานเขียวให้ เขา
ใส่ขี้ปลานะครับผม <laughs> ใส่ขี้ปลา
เอาถ้วย
พี่น้องเอ้ย
เพราะว่ามันไม่ทันเราตักเนาะ
งานนี้
งานเข้า
ไม่รู้ว่า <laughs> จะทันไหมครับ ดูนะครับมืดตึ๊บเลยครับผมเริ่มแบบโปรยลงมานิดๆนะครับผม สองคนนี้ก็เร่ง มือนะครับผม ถ้าไม่ได้ยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยเด้อนี่ แต่ไม่รู้ว่าทีมงานจะพากันกินกลางสายฝนไหม <laughs> กล้าพอไหม <laughs> แต่กล้องนี่แหละกล้อง นี่นะครับผม เริ่มปุกปักปุกปักปุกปักมาแล้วนะครับผม จะทันไหมครับ ถ้าไม่ทันก็ต้อง
จ๊ะเอ๋
<laughs> ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะไปต่อน่าจะไปบ้านช่างเดี่ยวนะครับผมเพราะมีร่มนะครับผม หรือบ้านพี่เล็กก็ไม่รู้นะครับผม น่าจะเป็นบ้านพี่เล็กมากกว่ามั้งนี่ ดูท้องฟ้านะครับผมมืดตึ๊บ
ดูท้องฟ้าก็ดู
ดูปลาเลยครับพี่
ปักอันนี้กลับหัว ตะไคร้
ไม่เหลือแล้วพี่ไม่มีสิทธิ์แล้ว
ไม่ทันแล้วมั้งพี่เล็กบอกว่าเอาตะไคร้กับปักกับหัว <laughs> ไม่ทันแล้วมั้ง
เอาไปกินตั้งแต่อายุ11แล้วพี่
<laughs> ลุ้นนะครับผมลุ้นว่าจะได้กินไหม
โอ้แต่โดนมีลูกศิษย์มาเพิ่มตัวนี้
โอ้ <laughs> ปล่อยมัน ได้ยินไหมครับเสียงฟ้าร้องโอ้โห อุ้ย
ไม่
ไม่ทันแล้วครับผมไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วนะครับผม
ไม่ตร้อนไหม
อันนี้ผมต้องเอาร่มกลางไว้ก่อนนะครับผมเนี่ยกลางร่มนะครับ <laughs> งานนี้จะหมูหรือจ่า
พูดแล้วได้ให้พี่โบ๊ทเก็บมาล่มกองกลางลูกโรงเรียนเต็มเลย
เยอะเลยแหละครับ
เด็กนักเรียนมันทิ้งไว้ เก็บมาไว้
นู่นนะครับมันไล่มาแล้วครับผมเนี่ย
หน้าหนาวจะมีตังค์ไปไหนวะ
เก็บไว้ที่เธอ
ไอ้ตรงเนี้ยมืดนะครับผม
พาไปอยู่ แต่เก็บไปว่าให้โควิดมันซากัน แต่ยังไม่ได้แบบ โอ้เหลืองอลามสวยงามครับสวยงาม
ยังต่อแล้วผม
ยัง
มากับสายฝน
ก่อไฟให้มันเป็นถ่านไปด้วยฝั่งนู้นครับฝั่งนี้แล้วก็ย่างไป <laughs> ปลาไซส์ใหญ่ครับไซส์บิ๊กรอบหน้าจะพาไปกินหูฉลามครับ หูฉลาม จะเล่นข้างหลังแล้วพี่เนี่ย เทศตัวนี้กัน
ก็คลิปนี้เดี๋ยว
ได้ที่ใส่ต้นมัน
ยังไงก็ขอลำลากันไปก่อนนะครับผม
ก็
เพราะว่าฟ้ามันแลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บฟ้าก็ร้องครึ้มครึ้มน่ากลัวมากนะครับผม
เออใส่ถังเอาถังมา
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับผมอย่างนี้ ก็กลัวเหมือนกันครับผมดูเปียกนะครับผม อยู่ตรงเมื่อกี้ที่ตกปลานะครับเปียก แต่ตอนนี้ว่าจะถ่ายทำว่านั่งกินกันนะครับผมแต่ไม่ได้แล้วครับผมตอนนี้ฟ้าร้องฟ้าแบบแลบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผมนักชาครับ <laughs> นี่ทุกคนยังอยู่นะครับผมเนี่ยขอลำลากันไปก่อนนะครับ
ครับผม
<laughs>